วัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งคุณแม่ทั้งหลายว่า ทารกแรกเกิดนะคะ เขาทำอะไรได้บ้าง ควรจะกระตุ้นหรือว่ารับมือยังไงบ้างนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกหลังคลอดนะคะ ส่วนใหญ่เด็กจะนอนทั้งวันเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้นะคะ ทุกนาทีผ่านไปคุณแม่ก็สามารถเสริมสร้างพัฒนาการของลูกได้ค่ะ แล้วยังเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ คุณแม่มือใหม่ หรือว่ามือเก่าก็ตามนะคะ ที่จะปรับตัวเข้าหากันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะคะ สัปดาห์แรกของชีวิตลูกค่ะ เขาจะต้องการ การนอนหลับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง วันหนึ่งก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าส่วนใหญ่เขาก็หลับตลอดเลยนะคะ จะมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ รวมแล้วที่จะเป็นเวลาที่เขาจะตื่น เพื่อมากิน เพื่อจะมาเรียนรู้ เพื่อจะมาขับถ่ายนะคะ ดังนั้นการนอนหลับที่เพียงพอจึงมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของร่างกายและสมองของลูกนะคะ เพราะว่าขณะที่ลูกหลับร่างกายก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมน หรือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต ช่วยเพิ่มพลังงานให้สมองพร้อมต่อการเรียนรู้ในยามที่ตื่น ฉะนั้นการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ การนอนหลับไม่สนิท การอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังเกินไป เย็นหรือร้อนเกินไป ก็ไม่เป็นผลดีต่อลูกนะคะ ส่วนประสาทหูของลูกก็ค่อนข้างจะไวนะคะ เนื่องจากว่าสายตาเขายังไม่ดี เพราะฉะนั้นเส้นประสาทส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่หูก่อนนะคะ ดังนั้นเวลาลูกได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็จะสะดุ้งผวา ส่วนเวลาที่กระทบแสงเขาก็จะหยีตาค่ะ เพราะว่าการมองเห็นยังไม่ดีนัก แต่ว่าเขาจะมองเห็นลางๆ เป็นขาวกับดำ เป็นแสงมืดกับสว่างนี่ค่ะ ที่เขามองเห็นก็ระยะห่างไม่เกิน แปด นิ้วนะคะ แปด นิ้วเซนนะคะ ลูกน้อยสามารถที่จะรับรู้เวลาที่เราโอบอุ้ม ยิ่งคุณแม่คุณพ่อโอบอุ้มให้มากเท่าไหร่ อยู่ในท่าทีที่มั่นคงปลอดภัย เขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณแม่อุ้มให้นมนะคะ ลูกก็จะสามารถใช้ใบหน้าชอนชัยหาหัวนมจนเจอ ลูกสามารถคว้าจับสิ่งของได้นะคะ หากบังเอิญเราไปแตะเข้ากับมือของเขา ถ้าคุณแม่สอดนิ้วเข้าไปในอุ้งมือ ลูกก็จะกำนิ้วแน่นเลยค่ะ ลูกจะสามารถแยก รสหวานกับขมได้ในช่วง สามถึงสี่ วันแรกเลยนะคะ ส่วนการรับรู้นะคะ ลูกจะสามารถสื่อสารได้ด้วยการส่งเสียงร้อง อย่างเช่น หิวหรือไม่สบายตัว ก็จะส่งเสียงร้อง ร้องไห้หรือร้องกวนนะคะ แล้วแต่คน คุณแม่จะต้องตอบสนองลูกทันทีด้วยการอุ้ม ด้วยท่าทีที่มั่นคงจะช่วยให้รู้สึกอบอุ่น ไม่เกลี้ยกล่อมและเป็นเด็กอารมณ์ดีได้ไม่ยากเลยค่ะ ในช่วงแต่ละวันของลูกนะคะ ลูกจะมีเวลาตื่นน้อยกว่าเวลาหลับนะคะ ในเวลาที่ตื่นจึงเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่กับลูกน้อยควรจะได้สบตาทักทายเพื่อความอบอุ่น และความคุ้นเคยต่อกันนะคะ ลูกน่ะจะชอบมองใบหน้าของคนค่ะ โดยเฉพาะใบหน้าของคุณแม่นะคะ กินนมไปก็มองหน้าไป อันนี้เกิด bonding นะคะ หรือว่าสายสัมพันธ์แม่ลูกที่ดีมากเลยนะคะ คุณพ่ออุ้มลูกก็มองตามเหมือนกันนะคะ แต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณแม่เขาทั้งได้สบตา แล้วก็ได้ดื่มนมอุ่นๆจากอก เขาจะชอบมากเลยค่ะ เขาจะชอบฟังเสียงสูงต่ำของคุณแม่มากกว่านะคะ เสียงทุ้มๆของคุณพ่อก็สร้างความคุ้นเคยได้ค่ะ เขาจะชอบมองดูวัตถุที่มีลวดลายมากกว่าสีเรียบๆ เนื่องจากไม่ว่าจะมองมุมไหนหรือแสงสว่างอย่างไรลวดลายนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม แต่สีจะเปลี่ยนไปตามระดับความสว่างของห้องค่ะ ส่วนการเคลื่อนไหวนะคะ ลูกก็จะเคลื่อนไหวได้จำกัด เพราะว่าตอนนี้เขาจะหัวโตค่ะ เขาจะสามารถขยับแขนขากระพริบตาสายศีรษะไปมาได้เล็กน้อย แต่การเคลื่อนไหวส่วนใหญ่จะเป็นไปในรูปของปฏิกิริยาสะท้อนกลับก็คือ reflex ค่ะ อย่างเช่น Moro reflex ก็คืออาการผวาค่ะ ถ้าคุณแม่เปลี่ยนท่านอนลูกอย่างฉับพลันเสียงดัง ลูกก็จะสะดุ้งผวา แขนขากางออกแล้วก็งอกลับเข้าอยู่ในท่าเดิม แล้วก็กลับมาอยู่ในท่าห่อตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าหากคุณแม่ลองเอานิ้วเขี่ยที่แก้ม เขาก็จะหันตามทิศทางที่คุณแม่สัมผัสเลยค่ะ แล้วลูกยังสามารถหันศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่ง บางครั้งก็อาจจะยกขึ้นได้เล็กน้อยด้วยนะคะ ถ้าเราจับลูกอุ้มพาดบ่าลูกก็จะพยายามยกศีรษะและขยับร่างกาย แต่ถ้านอนคว่ำลูกก็จะนอนในท่าคู้ตัวกลมค่ะ คุณแม่สามารถกระตุ้นพัฒนาการการเคลื่อนไหวของลูกน้อยได้ ด้วยการโอบอุ้มหรือนวดสัมผัสตามส่วนต่างๆของร่างกายลูกบ่อยๆ ซึ่งจะช่วยให้ลูกรู้สึกมั่นใจอบอุ่น แล้วก็มีพัฒนาการการเรียนรู้ทางด้านการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่รู้แล้วก็ช่วยกันประคับประคองกระตุ้นไปนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ